เราได้ทราบข่าวกระแสที่ล่าสุดใช่ไหมครับ
ทราบครับทราบครับ
จริงๆตอนเห็นมันแบบว่าคิดไหมว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยดราม่าหรือ
แต่ว่า ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีดราม่าครับแต่ว่าไม่ คือเรื่องนี้เรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่อะครับ
เราพอจะทราบราคาบัตรก่อนหน้านี้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่
ก็ปล่อย ไม่ทราบเลยครับทราบพร้อมทุกคนครับ ทราบพร้อมทุกคนเลย
พอมันเป็น
benefit อะไรก็ทราบพร้อมทุกคนหมดเลยครับ
พอมันเป็นกระแสข่าวออกมาอย่างเงี้ยความรู้สึกของเราสองคนในฐานะที่เป็นแบบว่า
ห่วงไหมครับ
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกไม่ดีครับรู้สึกแย่เป็นห่วงทั้งทุกฝ่ายเลยครับคือด้วยความเข้าใจผิดในทุกๆอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนของ ทั้งพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้
มีการให้แอดมินสื่อสารกับบ้านแต่ละบ้านหรือเราอะไรอย่างเงี้ยไหมครับหรือว่าสื่อสารกันเอง
หมายถึง
แฟนคลับ คุยกับแฟนคลับไหมอะไรอย่างเงี้ยในแชทในด้อมในอะไร
ตัวแทนคุยกับแฟนคลับอะเรามีปะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ ให้เป็นทางผู้ใหญ่จัดการทั้งหมดเลย
อย่างตัวแจมรู้สึกไงบ้างครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็เสียใจเหมือนกันครับก็รู้ข่าวพร้อมกับทุกๆคนเหมือนกัน สุดท้ายแล้วก็ เห็นใจทั้งทุกฝ่าย ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร ครับตามนั้น
หลังจากนี้จะเป็นอีกแคมเปญหนึ่งออกมาไหมครับหรือว่าพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่ายัง
อ๋องานนี้ cancel ไปแล้วครับ
อืม
ถ้าโปรเจกต์ต่อไปก็ฝากติดตาม
ครับ
ก็คิดว่าดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับผม
แอบเสียดายไหมอยู่ๆแบบว่าก็ถูกยกเลิกไปเลยเพราะ
ก็เสียดายนะครับก็อยากเจอแฟนคลับด้วยเพราะว่า
อืมครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็คิดว่าก็น่าจะมีเวลาเจอกันน้อยลงด้วยกันด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรด้วย
อืม
จริงๆตัวของเราทั้งคู่ทราบไหมว่านอกจากที่แฟนคลับเข้าไปดูมันจะมีอะไรที่ สิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนคลับอย่างเงี้ย
ไองานที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าผมมาไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยรู้พร้อมแฟนคลับเลยไม่ว่าจะราคาบัตรหรือ benefit ต่างๆ
เห็นข่าวจากไหนเห็นจากทวิตเตอร์
ผมเห็นใน Twitter ครับ
มันก็ตกใจ
ใช่ครับก็เห็นแฮชแท็กนั้นมาผมก็อ้าวเรื่องอะไรกันอะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปอ่านดูก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายเลยพี่
แล้วทั้งคู่ได้คุยกันไหม ว่า มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย จะยังไงต่ออะไรยังไง
จริงๆตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกันครับไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ
ไปนานแล้วไปนาน
ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องอะไรก็คือผู้ใหญ่คือบอกทุกคนที่
อย่างตัวของแฟนคลับเองก็ค่อนข้างห่วงความรู้สึกเราสองคนได้มีแบบว่า feedback กลับไปยังไงบ้าง
ก็ขอบคุณมากที่เป็นห่วงพวกเราจริงๆพวกเราไม่เป็นไรครับเรายังอยู่ดีครับ <laughs> เรายังอยู่ดี
คุณฟิล์มบ้างค่ะเป็นไงบ้างครับแบบแฟนคลับค่อนข้าง
ก็ไม่ได้ feedback อะไรกลับไปครับแต่ว่าก็ขอบคุณทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่เป็นห่วงความรู้สึกของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับเพราะว่าเรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ เราก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายครับ
เราติดตามโปรเจกต์หน้าดีกว่าเนาะ
ใช่ก็ฝากติดตามโปรเจกต์หน้าของพวกเราทั้งสองคนดีกว่าก็บอกได้เลยว่ามีแน่นอน
ครับ ครับพี่
มีแน่นอนครับ ก็ฝากติดตามด้วย
อ่ะ
ครับ
ซีรีส์ค่ะเปิดกล้องไปแล้วกระแสดีตั้งแต่แบบวันแรกที่เริ่มเปิดกล้องเลยเป็นยังไงบ้างพูดถึงแฟนๆหน่อยที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ตั้งแต่วัน
ครับ
โอ้
เปิดกล้องเลย
ขึ้น200,000เลยเนาะวันนั้นแบบวันนั้นเซอร์ไพรส์จริงพี่ก็พวกเราก็ถ่ายอยู่ทั้งวันเลยก็แอบแอบส่องบ้างแต่จริงๆก็ไม่ว่างแหละก็แอบมาดูก็เห็นแบบแฟนๆเขาก็ให้ความสนใจกันเยอะมากตั้งแต่เราถ่ายอะไรที่อยู่ในกองกิจกรรมบางอย่างอย่างเงี้ยนี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไปถ่ายแล้วแบบมีการทำแบบกิจกรรมอะไรแบบนี้ในกองเนี่ยครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราขนาดนี้จริงๆเปิดมาขนาดนี้แล้วก็หวังว่าตอนแรก
อืม
EP แรกมาก็คงจะถล่มทลายกว่านี้ ครับ
เราสองคนต้องแบบจูนอะไรกันไหมในการถ่ายทำเพราะบทมันอาจจะต่างจากเดิม
character เหรอ character แค่นั้นเองแล้วก็ถ้าเป็นการทำงานพี่ฟิล์มมันก็รู้กันอยู่แล้วเวลาทำก็เหมือนเดิมสไตล์เดิมผู้กำกับก็คนเดิมทีมงานก็ทีมเดิมครับก็มีแค่ character ที่เป็นการบ้านของพวกเราที่ต้องไปทำการบ้านตรงนั้นมันต้องจูนกันแค่นั้น
love scene อะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันก็จะแบบว่าไม่เหมือนเดิม
มันจะ
อัน
เออ
เป็นรูป
นี้ติดตามครับไม่ spoil
เออนี่อันนี้ต้องรอดูดีกว่าพี่
อ่า
มันจะเป็นรูปแบบไหนนิดสักนิดไม่ได้เหรอเธอ
ไม่ spoil ครับ ถามมาก็ตอบถามมาก็ตอบว่าเหมือนเดิมว่าไม่
ดุดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่า
spoil ครับ
เออ
ไม่ spoil ต้องไปติดตามในซีรีส์เอง
ไม่บอก
เออการันตีให้กับทางแฟนคลับยังไงบ้างครับ
ว่าฟินแน่ๆมา
เออไม่รู้ว่าฟินไหมแต่ว่าก็มีครับมี
ครับ ไม่ผิดหวังอ่ะเอาจริงไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เห็นว่าจริงๆเราจะมีคืนกำไรบางส่วนให้กับแฟนๆด้วยใช่ไหมเผื่อแฟนๆที่อยากรอดู
ไม่รู้ว่าแฟนคลับเรียกอันไหนว่ากำไรอะครับต้องทำไงอะ
เออ
เออ
ถอดเสื้อก็กำไรแล้วค่ะ
เออ
โอ
เห็นไหมตอ้บแทน
ก็อาจจะมีบ้าง
เออเออ
กำไรมากน้อยก็อยู่ที่ความคิดแต่ละคน
อืมอืม
นะ
ถอดสองคนก็คูณสอง
เฮ้ย
บางคนเขาจะคูณสี่ก็ได้นะ
อันนี้ต้องรอดูต้องรอดูเฮ้ย
เออ
เอาสิบ้าพอใช่ไหมฮะ
โอเคไหม
มีอะไรอีกไหม
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยให้แฟนๆแบบติดตามใครแบบอยากดูความ
มาฝาก
ครับผม
เรียวของคู่เราในการถ่ายทำงานอะไรเงี้ย
ก
ก็สำหรับซีรีส์เนาะของพวกเราทั้งสองคนก็เข้าไปติดตามได้ใน
็ ฮะครับพี่
Twitter Official ของทาง Law of Attraction ครับ
Law of Attraction ครับ
ก็สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆ ของซีรีส์เรื่องนี้ได้
ครับผม แล้วก็
ส่วนชีวิตส่วนตัวฮะ
มี อีกเยอะเลยในอย่าง One Connection นี้ก็ตามคอนเทนต์เราเยอะแยะมากไงก็ฝากด้วยนะครับมีกิจกรรมอะไรที่พวกเราผมกับพี่ฟิล์มทำร่วมกันนะครับก็มีอีกเยอะแยะมากมายอย่างงานอย่างเงี้ยก็มาเจอกันได้นะครับตามงานแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้พี่ พูดขึ้นมา
พูดเถอะ พูดขนาดนี้แล้วพูดเถอะ
นั่นแหละครับเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตด้วยที่มาเก๊านะครับ
ใช่ครับที่มาเก๊าครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามแล้วก็ไปเจอกันที่มาเก๊านะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ครับ
ได้
อ่ะฟิล์มแจมพี่ขอกล้องนี้ลูก ฟิล์มแจม
ไม่ทิ้งเราทำไมโอ้ตายละไม่ได้แม่หนูผิดผัวแล้ว แต่แม่ก็แรงไม่ใช่หรอ ไม่ธรรมดาใช่ไหม
แต่คนที่บอกไม่แรงนะ
ไปแซวแล้ววันนั้น
จะปล่อยถาม
แฟน
อยากได้บ้างอะค่ะ อยากได้บ้างอะ